ปลูกป่าจุดปลูกป่าไฟฟ้าแล้วก็
ปลาอ๋อ
ชมวิวเขาเที่ยง
โอเคโอเค
ตอนนี้เรากำลังจะไป เนี่ยเราอยู่เขายายเที่ยงแล้วแต่เรากำลังจะไปไหน
อ๋อ
เราจะไปผาเที่ยง
ผาอ๋อเป็นผาผายายเที่ยงทำไมเขาถึงต้องไปผายายเที่ยงอะคะ
ตรงนี้เป็นวิวหน้าผา
อ๋อวิวสวย
แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าหน้าผา ผาเที่ยงว่าเป็นมายังไงครับผม
อ๋อแล้วมันเป็นมายังไงอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวช่วยแนะนำไงเดี๋ยวทางนู้นจะแนะนำ
ในยุคสมัยรห้านะครับผมตากับยายคู่หนึ่งครับได้ขึ้นมาถางป่าปลูกข้าวอยู่บนเขาลูกนี้ ซึ่งชาวบ้านรู้แต่ว่าตาชื่อตาสีดำครับแต่ไม่รู้นั้นว่ายายชื่ออะไรยายเดินเท้านำของป่าที่หาได้ปลูกได้ลงไปขายที่ตลาดจันทร์หรือว่าตลาดสีในปัจจุบันนี้ครับผมยายเดินทางไปถึงเที่ยงวันของทุกวันเลยครับผม
อืม
เมื่อคุณตาของคุณยายเจ็บลงเขาก็ได้ตั้งเขาลูกนี้ว่าเขาเที่ยงครับ
อ๋อ
ใช่เพราะยายคนนี้มาตอนเที่ยงตลอดก็เลยอ๋อเขาของยายเที่ยงนี่ ง่ายดีเนาะตั้งชื่อไม่ซับซ้อน
ยายเดินจากสองกิโลอยู่นี่ลงไปใต้น้ำลำตะคองครับผม เพราะแต่ก่อนมันเป็นสร้างวัดสร้างสมบัติอยู่นั้นครับผม
ยายสู้ๆนะ ยายเย็นมากเลยยายมากเริ่มเอาเลย
ทำอะไรเนี่ย คิดถึงไหนแล้วแต่ว่าออกก็ออก
อันนี้ก็จะนะคะข้างบนก็จะมีกิจกรรมเป็นปลูกป่าลอยฟ้านะคะเราก็จะยิงลูกของเราลงไป ชมผายายเที่ยงนะคะแล้วเราก็จะมีชมวิวกังหันลมเราก็จะพาคุณผู้ชายไปดริปกาแฟนะคะ
ตอนนี้นอนตอนไหนครับผม
ตีสอง แต่พรุ่งนี้แม่ปลุกแต่เช้า
ตอนนี้มัคคุเทศก์น้อยเราก็จะพาไปเดินทางใกล้ เอ้ยเส้นทางท่องเที่ยวของเดี๋ยวพึ่ง
เอาจริงๆเอานี่ของอะไร
อ่ะนี่น้องเขารอแล้วไง
ยังอ่ะ
ไม่มีมดด้วยนะ อ่า
ทางด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวโคราชกิโอปาสองสี่อำเภอเมืองนครราชสีมาห้าพระเฉลิมพระเกียรตินะครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่จุดที่ ยี่สิบหก นะครับเราลงมาจากจุดที่ ยี่สิบห้า คือด้านบนแล้วผมจะพาเข้าไปจุดที่ ยี่สิบหก นะครับผมเชิญนะครับ
แต่บ้านเราอยู่ตรงสูงเลยนะ บ้านเราอยู่หนองสาหร่าย
อำเภอเมืองโคราช
แล้วมันจะถึงบ้านเราที่
จะรีบไปไหน
ผมก็เล่าแล้วนะครับผม
ไม่ไป
เข้าน้ำกันเลย
ได้เลยครับไม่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  ตอนนี้เราถึงผายายเที่ยงแล้วค่ะ
นี่แสงสารนี่ต้องแสงสารนี่
ตอนนี้นะคะเราจะถึงร้านดริปกาแฟแล้วแน่นอนใครมากินกาแฟชมพระอาทิตย์ขึ้นก็สามารถดริปกาแฟได้แต่เรานั้น
ตรงวันที่ตก
มาชมพระอาทิตย์กลางแดดเนี่ยค่ะเราก็ดริปกาแฟ
ตัวหลับไงตัวง่วง
เหนื่อยมาก เขาบอกว่าจำหน่ายไปเราจะไปดริปกาแฟก่อนใครชมวิวชมไป ว้าวชุดดริปกาแฟน่ารักมากทุกคน เป็นมีอะไรบ้างคะ
อะไรครับ
เนี่ยค่ะ
อันนี้ชุดกาแฟครับเราสามารถสั่งเป็นชุดเรานั่งดีได้ชิวๆครับเพราะว่าเราจะเตรียมเครื่องปรุงไว้ให้คือจะมีชุดมีกาแฟมีน้ำน้ำร้อนให้ครับผมเอาแค่แค่เท
อ๋อค่ะ โอเค ที่เราสั่งชุดดริปกาแฟแล้วชุดดริปกาแฟที่นี่ถูกมากนะคะห้าสิบบาททุกคนคุ้มค่ากับการมองพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ ขึ้นเขายายเที่ยงมาถึงผายายเที่ยงแล้วเนาะเขาก็จะมากันเย็นๆหรือเช้าๆคงจะสวยมากจริงๆเพราะว่าโอ้โหพิงตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้สวยมาก เป็น mood tone ที่ดีมากๆจริงๆสวัสดีค่ะเรากำลังมานี่ค่ะ เฮ้ยไปใกล้ๆหน่อย
นี่
ตอนนี้เรากำลังมาปลูกป่านะคะ ก็ไปที่ร้านนู้นไป คิดคนในบ้าน
นี่อย่างเงี้ย ไม่ไม่ดีไม่ดีถ้าเราไปร้อยอ่ะ โอเคไปเลย
โอ้โหมันจะไปถึงไหนวะเนี่ย
ไปไหนก็ไม่รู้ไม่เห็น
โอ้โหพูดโม้จริง
โยนโยนได้
นี่มันมาดิอันใหญ่เนี่ย
อันใหญ่นี่ติดได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ข้ามขานะ ยืนยาวยืนยืนยืน
ยืดเอกยืดเอก
ลงต่ำนิดนึงลงต่ำเราลงเยอะไปเลย
อุ้ย
เห็นตกน้ำอีก
พี่โม้หมาเลย
ไอ้อย่างนี้ใหญ่อะไรเนี่ย
เราก็มายิงปลูกป่านะคะ
แล้วก็
ก็คือเมล็ดพันธุ์
นั่น นู่นนะโดนรถคันนั้นไปเปิดเลย
พี่โม พี่โมยืนหนึ่ง
นี่ตรงไหนเนี่ย
ขอโทษนะคุณจะไก่
ลองลองลอง
นี่คือเมล็ดอะไรอ่ะ
ตะวัน
เหรอ
ไม่ใช่ เขาบอกว่าแกจับ
โอ้โหปลาเดียวโตแล้วเหรอยัง
น้ำ แล้วก็จับนั่น อีกอีกอีก แล้วแล้วแล้ว แล้วปล่อยสองมือเออ
ไปแล้วเสาเขาไปแล้ว
หักไปแล้ว พี่ติดต่อได้ถ้าเกิดกันดีหน่อยอ่ะ
หนูมาถ่ายรูปให้แม่มา อ่ะหนูมาถ่ายคลิปต่อ ไปนะ
โดนเข้าบ้านหลังคา
โอ้โหเดี๋ยวแม่จะยิงเวลาที่เหลือถึงร่องอยู่นะเดี๋ยวดูไรวิ่งไปเอาเอาเอาลูกไปยัง
เออไม่เอา
เอาเอาเอา
เอาไม่ไม่ก็ไปเลย
ระวังปิว ตรงนี้ควันไหม
ไม่ได้ครับ
เอากระเป๋ามาดิเอาเขียว
ไม่ต้องหาต่อนะ
นี่ขโมย มั้ง เดี๋ยวนะขอถอยหลังวิ่งก่อนความไปตายเขา
เดี๋ยว
อ่ะเตรียมตัวพอดีจะเฉยเฉยเฉยสามสองหนึ่ง
ไม่เห็นแล้วจ่องอ่ะ
กูเห็นจับอยู่แค่นี้
โอ้จ่องนู่นลงน้ำอะไรอ่ะอ่างเก็บน้ำอ่ะ
โม้ชิบหาย
แหมก็เลยบอกอยู่บนสายมันยิงไม่ได้เลย
ยิง เดี๋ยวนะแต่คือคุณคุณ Ramida
ใส่มันเป็นคาเทลเลย
ไม่ตัวคุณใหญ่อะ หันหันอย่างนี้ได้ไหมหันอย่างนี้ได้ไหม
ตา
เอ้ยอย่างนี้แหละมันจะได้ความดูฟูกับของกางเกงสาม
มีดิแม่เมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าคนเล่นเสร็จแบบนี้แล้วก็แบบนี้ไม่ว่าตัว เหมือนว่าต่อม
แม่ถ่ายตอนแม่ยิง
เขาหน้าไปหรือไม่ดีนะ
ไม่มีลูกเลยจ้ะ
พี่เนี่ย
ลูกตกขาไปหมด เอาเลย ตอนนี้เรากำลังจะมาปลูกป่านะคะไปใกล้ๆก็ได้ถ้าแรงเราน้อยอ่ะ
เฮ้ยได้ได้ได้ จริงๆอ่ะที่บ้านอ่ะพี่เลี้ยงที่บ้านละ
อันนี้ยิงไปบ้านบ้านบ้าน
เออพี่ยิงไปที่บ้านเพื่อนพี่แล้วเนี่ยบ้านเพื่อนพี่สมัย
ไปถึงไหน พามาชมเขายายเที่ยงนะคะช่วง โอ้สุดลูกหูลูกตาเลยจริงๆเลย สวยมาก แล้วก็ลมดีมากนะคะ ด้านบนเขาจะมีปลูกป่านะคะแล้วก็มีการจิบกาแฟก็มีนะคะ
ที่ไหนก็เก่งแค่นี้พอใจแล้วทำได้ขนาดนี้
ตอนนี้นั่งพักกันอยู่ที่เขายายเที่ยงนะคะ หลังจากไปปลูกป่ากันเสร็จ แล้วก็ชมวิว เขาบอกว่าตอนเช้ามีทะเลหมอกนะจ๊ะ บรรยากาศนะคะคงไม่ได้อยู่ดูพระอาทิตย์ตกเพราะมันจะมืดมาก
แล้วเราไปปั่นปั่น
ไม่สั่นแล้ว
ไม่นะ
เขาก็มืดแล้วมองไม่เห็นทาง
ก็มองไม่เห็น
อ่ะยายพากลับจากเขายายเที่ยงแล้วนะคะ